สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคนที่ คนที่เขากำลังทรมานว้าวุ่นใจเพราะ รักคุณคิดถึงคุณ มากๆในตอนนี้ เขาเป็นใคร คนที่กำลังทรมานว้าวุ่นใจ เพราะรักคุณคิดถึงคุณมากๆคิดถึงคุณรักคุณมากๆในตอนนี้ เขาเป็นใคร รอ รอสาย รอเวลาที่จะได้โทรหาคุณ รอเวลาที่จะเดินทาง รอเวลาที่จะได้พบเจอ นับเวลารอ หรือคนที่คุณก็รอเขา คุณรอเขาอยู่ เขาก็รอที่จะได้พบเจอ เดินทางมาหา ว้าวุ่นใจ ไม่รู้ว่าคุณเป็นอย่างไร ทำอะไรอยู่สุขทุกข์ดีร้ายอย่างไร อยากอยู่ใกล้คุณ แต่ แต่ด้วยต้องรอเวลาก่อนที่จะได้พบเจอกัน ทำให้เขาว้าวุ่น ทรมานใจมาก ในตอนนี้นับเวลาที่จะได้พบเจอคุณได้โทรหาน่ะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น ทำดีกับคุณ ก็มีความสุข ทำให้คุณเจ็บ เขายิ่งเจ็บ แล้วทรมานใจ แล้วคนที่ทำให้คุณเจ็บเขาทรมานว้าวุ่นใจเนี่ย คิดถึงคุณ รักคุณมาก แล้วเขาจะทำอย่างไรอะ เขาอยู่ลำพัง อยู่คนเดียว โดดเดี่ยว เดียวดาย ผู้คนมากมาย ก็เหมือนไม่มีใครอะ เนี่ย คิดถึง มองโทรศัพท์ แอบส่องแอบมองคุณ คิดถึงคุณ เป็นได้ทั้งคนที่ เพราะอะทำอย่างไรได้อย่างนั้น เป็นคนที่ทั้งรักคุณ คิดถึงคุณ แต่ด้วยเหตุไกลห่าง ได้แต่โทรหา แต่แล้วแต่ละคนละท่านเนี่ย ทำให้เขาว้าวุ่นใจ บางคนบางท่าน คนที่ทำให้คุณเจ็บ ผิดหวังเสียใจ ตอนนี้เขากำลังอยู่ในความเจ็บ ความผิดหวัง ความโดดเดี่ยว เดียวดาย เจ็บยิ่งกว่าคุณ แล้วก็ทรมานว้าวุ่นใจอะ ที่ทำให้คุณเจ็บ เขายิ่งเจ็บ อยากโทรหา พูดคุย เดินทางมาหาคุณ ต้องการความรักจากคุณ ความเข้าใจจากคุณ อยากพูดคุย บอกให้คุณรู้ว่าเขาเป็นอย่างไร พบเจออะไรบ้าง เป็นได้ทั้งคนที่ บางคนบางท่านก็เป็นคนที่คุณรักเขา เขารักคุณ ด้วยเหตุไกลห่างต้องรอได้พบเจอกัน ทำให้ว้าวุ่นทรมานใจ แล้วคนที่ทำให้คุณเจ็บ เป็นได้ทั้งคนที่ดีกับคุณและทำร้ายคุณ แล้วเขาเป็นอย่างไร อยากเริ่มต้นใหม่ คนที่จบไปแล้วทำให้คุณเจ็บ จบ เริ่มต้นใหม่กับคุณ ทรมาน คิดถึง อยากกอดคุณ คิดถึงความรัก คิดถึงความดีของคุณทุกอย่างที่เป็นคุณ ว้าวุ่นใจ ทรมานใจ หรือเขาเองอ่ะ เนี่ย จบอุปสรรคปัญหามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ เป็นได้ทั้งคน คนทำให้คุณเจ็บ คนใหม่ แต่ณตอนนี้ไม่ว่าพลังงานใด มีคนที่เขาทรมานว้าวุ่นใจเพราะรักคุณคิดถึงคุณมากๆ แต่แล้วแต่ละคนละท่าน นับเวลารอ เมารัก เขารักคุณน่ะ เมารัก แต่หาทางออกไม่ได้ ไม่ได้ดังที่คิดที่หวัง ทรมาน ดูแล้วพลังงานเนี้ย ถ้า ถ้าคนทำให้คุณเจ็บยิ่งเจ็บมากๆเลยนะ เกิดอะไรขึ้น ลืมไม่ลง ลืมคุณไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะเจออะไรเป็นอย่างไร อยู่ในความทุกข์ ก็คิดถึงคุณ ความสุขก็คิดถึงคุณ ไม่เคยลืมคุณเลย เพราะคู่กับไพ่เนี่ย นับเวลารอที่จะพูดคุยได้เดินทางมาหา เขาจะทำอย่างไร เตรียมพร้อม วางแผนชีวิตแล้ว เตรียมพร้อมออกจากอุปสรรคปัญหา นะ ได้มาพบเจอคุณ เป็นคู่กับคุณ เริ่มต้นใหม่ ต่อสู้ เขาพร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหานะ เนี่ย ไม่ว่าคนที่ คนเก่า คนใหม่ หรือคนที่ทำร้ายคุณ ทำให้คุณเจ็บ หรือคนที่ดีกับคุณเนี่ย เขาพร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเพื่อคุณ ก็อยู่ที่คุณ คุณจะเลือกอย่างไรเนี่ย อบอุ่น อิ่มที่อบอุ่น อบอุ่นใจ อยู่ใกล้คุณมีความสุข ทานอาหารฝีมือคุณ ทำอาหารให้คุณทาน เริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือเขาว่าเขาจะออกจากอุปสรรคปัญหา ได้มาพบเจอคุณ ใช้ชีวิตกับคุณเนี่ย ได้มีความสุข ตอนนี้รัก คิดถึง เมารัก ผู้เลือก ผู้ถูกเลือก คนที่ไม่ได้เลือกคุณ เขาจะเลือกคุณ เขารักคุณมาก เนี่ย ไม่ได้เลือกคุณทำให้คุณเจ็บ หรือคุณไม่ได้เลือกเขา เขาดีกับคุณ รักคุณมาก เนี่ย เขาอยากให้คุณเลือกเขา มีคนที่ทรมานว้าวุ่นใจเพราะคิดถึงคุณ อยากเริ่มต้นใหม่ เขาจะมาเริ่มต้นใหม่ เขาเตรียมพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา คุณใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาในตอนนี้ มุมส่วนตัว แต่มีความแตกต่างกันนะ ชอบคนละแบบคนละอย่าง แม้อยู่ไกลอยู่ห่าง ก็จะอยู่ด้วยกันได้ เป็นคู่กันได้ ว่าอยู่ที่คุณ เขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไรกับคุณ ทรมานว้าวุ่นใจ เพราะรักคุณคิดถึงคุณ เขาจะเอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหาอยากกอดคุณ ทีเดียวไม่พออ่ะ คิดถึงสัมผัสของคุณ ความรักของคุณที่มีให้เขา อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน ยิ้มมีความสุข ว่าคุณจะอยู่เคียงข้างเขา เหมือนเขาไม่อยากให้คุณไปไกลห่างจากเขาเนี่ย ได้อยู่ด้วยกัน จับมือกันไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ว่าคุณจะไม่ทิ้งเขา แล้วเขาจะไม่ทิ้งคุณไปแล้วในตอนนี้ รักคุณที่เป็นคุณ เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ แล้วเขาว่าคุณอะรักที่เป็นตัวของตัวเขา คุณกับเขาจะปรับตัวเข้าหากันได้ คิดถึงมาก คิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ ทานข้าวหรือยัง เนี่ยเป็นห่วง คุณน่ารัก น่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ คุณน่ารักสำหรับเขา เป็นกำลังใจให้เขา เนี่ยเขาอยากโทรหาคุณนะ โทรหาส่งข้อความมา ว้าวุ่นใจ แล้วเขากับคุณอยู่ไกลอยู่ห่าง ได้แต่โทรหา ส่งข้อความหา อยู่ใกล้คุณ สรุป ร่วมยินดี เขาจะเปิดเผยให้ทุกคนรู้ เขาอยากแต่งงานกับคุณให้ทุกคนมาร่วมยินดี แล้วอีกอย่างเขาว่ารักคิดถึงคุณอะไม่ว่าคุณจะไม่เลือกเขา คุณจะเป็นอย่างไร เขาก็จะยินดีกับคุณ และด้วยความดีของคุณเนี่ยทำให้เขารักและคิดถึงคุณมาก คุณยินดีกับเขา หวังดีกับเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา คุณอะดีทุกอย่างกับเขา แต่รักนี้เหมือนถูกแกล้ง เขาเป็นคนที่ชอบแกล้งชอบอำคุณ พูดไม่ตรงกับใจ รักชอบก็พูดอีกแบบอีกอย่าง แต่เหมือนถูกแกล้งอยู่ ตอนนี้เขารักคุณมาก คิดถึงคุณมากมาก แล้วเรามาดูพลังงาน ความพลังงานของคุณเป็นอย่างไร เพราะมีคนที่เขา ตอนเนี้ยทรมานว้าวุ่นใจ เพราะรักคุณคิดถึงคุณมากๆ แล้วคุณเป็นอย่างไร ไพ่อยากบอกคุณว่าอย่างไร เทพพระอังคาร คุณเหมือนคุณมีความเก่งแกร่งนะ เทพพระอังคารพร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหา แล้วคุณหัวใจที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเผชิญกับกับเหตุการณ์อย่างไรเกิดขึ้นกับคุณ คุณพร้อมที่จะเผชิญต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค ขวากหนามมานะพยายามบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่คุณคิดคุณทำ คุณต้องการไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก เนี่ยสมหวังได้ดังที่คุณคิด ในที่สุดก็สมหวังด้วยความไม่ประมาทของคุณ ความเฉลียวฉลาด ความเก่งของคุณเนี่ยพร้อม พร้อม พร้อมต่อสู้ พร้อมก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะอดทน หรือเป็นอีกอย่างคุณเป็นคนที่ไม่หวาน เก่ง เก่งแกร่ง เรียกว่าความรักเหมือนอยู่ในสนามรบ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณพร้อมที่จะเผชิญ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง ให้สมหวัง บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิด ไพ่ก็บอกว่าสมหวังนะ แล้วอย่างไร พระพาย คุณคาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ รอคอยคนที่ใช่ หรือคุณกับคนที่คุณรักเนี่ย ไม่เข้าใจกัน ขัดแย้ง คุณรักเขา เขารักคุณ แต่ก็มีอุปสรรคปัญหา คุณคาดหวังกับเขา เขาคาดหวังกับคุณให้ได้ดังที่คิดที่ต้องการน่ะ รักนี้ต้องปรับตัวเข้าหากัน มีคนที่มาปรับความเข้าใจกับคุณน่ะ เพราะพระพายอ่ะ ไม่นิ่ง ยังไม่แน่นอน วุ่นวายใจ มีเหตุการณ์เข้ามาให้แก้ไข พระขันธกุมาร คุณเก่งอะ หน้าตาอ่อนกว่าวัย เก่งกว่าอายุ พร้อมที่จะเผชิญเรื่องราวต่างๆเข้ามา หรือทุกอย่างที่เกิดขึ้น ให้ ให้คุณอดทน ใช้เวลาแล้วคุณจะสมหวังดังที่คุณคิด โดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ย ด้วยความอดทนแล้วจะสมหวังถ้ามองดูความรัก ความรักนี้ มีคนที่เขา จะเอาชนะใจคุณให้ได้ เพราะใบนี้พูดถึงการเอาชนะอุปสรรคขวางหนาม หรือตัวคุณเองถ้าคุณรักใครแล้ว คุณจะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม อ่อนอ่อนผ่อนตามอดทน ให้สมหวังให้ได้ สำเร็จสมหวังได้ดังที่คุณคิดให้ได้ อดทนอะไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก แล้วก็อยู่ที่คุณ จะเกิดอะไรขึ้น เป้าหมายเนี่ยอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจนะ เรื่องความรักชีวิตการงานคุณมีเป้าหมายในชีวิต อันยิ่งใหญ่และงดงาม อดทน บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิด หรือคุณกำลังขับเคลื่อนหาเป้าหมายรอการตัดสินใจ เมื่อคุณตัดสินใจ คุณคือความสำเร็จสมหวังว่าเรื่องงานเรื่องเงินนะ ถ้าอันนี้ดูเรื่องความรัก รักอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ หรืออีกอย่างไพ่บอกว่าคุณอะ ใช้เวลา ที่เหมือนคุณจะรักใครคบกับใครต้องคุณต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นอะต้องรอให้แน่ใจให้มั่นใจ แต่ไพ่บอกว่าอยู่ที่คุณตัดสินใจ แล้วตอนนี้มีคนที่เขา ว้าวุ่นทรมานใจเพราะรักคุณคิดถึงคุณมากๆ แต่อยู่ที่คุณตัดสินใจ คาดไม่ถึงเมื่อคุณคิดตัดสินใจน่ะ จะเกิดเหตุดีๆกับคุณฟุกๆเหตุการณ์ดีๆสมหวังแบบคาดไม่ถึง คุณจะพบเจอคนรักแบบคาดไม่ถึง ที่ดีสมหวังดังที่คุณคิดเพราะคุณอดทนเนี่ย บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิด คุณตัดสินใจ ทรมานว้าวุ่นใจ คิดถึงรักคุณ แล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบห่วงใยเป็นคนห่วงใยคนรักคนรอบข้างอะลูกน้องบริวารอะ น่าเคารพรัก ใต้สำรับเหตุและผล รักคาดหวังไว้สูงและสมบูรณ์แบบ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แต่ไม่ว่าคุณตัดสินใจอะไม่ว่าจะพลังงานใด มีคนที่เขารักคุณ คิดถึงคุณ แล้วก็ทรมานว้าวุ่นใจมากๆ อยู่ที่คุณเลือกแล้วจะสมหวัง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลขสาม หมายเลขห้า หมายเลขสาม หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบหก หรือไม่ก็เกิดราศีธนู หรือเกิดเดือนธันวาคม หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร หรือไม่ก็เกิดราศีเมษ หรือเกิดเดือนเมษายน หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร อันนี้ก็วันอังคาร ทรมานว้าวุ่นใจ คิดถึง หรือไม่ก็ตัวคุณเองก็ทรมานว้าวุ่นใจนะ คิดถึงอะพระพาย วุ่นวายใจ ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ รักที่ใช้เวลา แล้วปรับความเข้าใจพูดคุยกัน แต่ในที่สุดก็สมหวัง ฟุกๆเหตุการณ์ดีๆ สมหวังแบบคาดไม่ถึง <coughs> แม่หมอขออภัย เรามาดูพลังงานของคุณอีกเป็นอย่างไร เสริมพลังแห่งการพลังในตัวคุณ คิดอย่างไร ทำอย่างไร การสะท้อนกับใช้เวลาเรียนรู้จากอดีตของคุณ อย่างคุณเรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาหรือคนรอบข้าง พัฒนาความรักชีวิตคุณให้บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิด ด้วยอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจด้วยความเข้าใจ เมื่อคุณนิ่งสงบมองเห็น มองเห็นทางออกแสงสว่างอะด้วยการเรียนรู้เนี่ยไพ่บอกว่าจากอดีต คุณเข้าใจ มีทั้งสุขทุกข์ที่เข้ามาในชีวิตคุณ สวรรค์ ค้นหาความสงบในพื้นที่ที่คุณสร้างขึ้นเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่คุณนะ อีกใบแล้วเหมือนว่าไพ่จะบอกว่าอยู่ที่ตัวคุณเลือกตัดสินใจทั้งมีอุปสรรคปัญหาทุกอย่างคุณสร้างขึ้น จะจะดีมากน้อยเพียงไรอยู่ที่คุณ เพราะคุณเองอ่ะจะสมหวังแบบคาดไม่ถึงเหตุการณ์ฟุกๆดีๆเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึง บานสะพรั่ง ความรักเติบโต ได้จากที่ได้รับการเลี้ยงดูดูแลเอาใจใส่ รักนี้ต้องเอาใจใส่ แล้วก็จะสมหวังดังที่คุณคิดคุณปรารถนา มาจากตัวคุณเองที่เลือกตัดสินใจ เอาอีกใบสรุป เป็นอย่างไร สมอ ความมั่นคง ตั้งหลักอยู่ในความรัก ความไว้วางใจนะ ด้วยหัวใจที่อดทนมั่นคงของคุณน่ะ รักที่มั่นคง เมื่อคนที่คุณรักอ่ะ เขาทรมานว้าวุ่นใจ คิดถึงคุณรักคุณมาก ด้วยความมั่นคงของความรัก ที่คุณมีให้เขา เขามีให้คุณ เพราะรักนี้จะ ผลิบาน ผลิดอกออกผล เติบโต สวยงามในความรัก อยู่ที่คุณสร้าง คุณคิด คุณกระทำ เนี่ย อยู่ที่ตัวคุณ แล้วเรามาดูพลังงาน วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคนที่เขา กำลังทรมานว้าวุ่นใจ เพราะรักคุณคิดถึงคุณมากๆในตอนนี้ พลังงานตัวเขา เขาคิดจะทำอย่างไร เขารักคุณเนี่ย สร้างบ้านสร้างครอบครัวที่อบอุ่นพระวิษณุกรรม เนี่ย รักที่มั่นคง ด้วยความรักเขาอะ เพราะใบนี้พูดถึง เหมือนจะสร้างนิยายอะ น้ำเน่าได้ เป็นเรื่องๆ หรือความรักนี้สร้างละครเป็นเรื่องๆได้เลย เขาเป็นคนที่ มีฝีมือนะ มีความรู้ความสามารถ สร้างผลงาน สร้างงาน สร้างเงิน สร้างชีวิต ความมั่นคง ความรักเขาก็เหมือน มีความซื่อสัตย์จริงจังตั้งหวังกับความรักที่มั่นคงมากๆ รักที่อดทนใช้เวลา แล้วเขาอยู่ในโลกอุดมคติอุดมการณ์ของเขาอะ ยอมตายเพื่อพิสูจน์ พิสูจน์ให้รู้ให้เห็นว่ารักแท้รักที่บริสุทธิ์น่ะ ที่เขามีต่อคุณจะพิสูจน์ให้คุณรู้ แล้วเขาว่าเขาอะรักเพราะว่าคุณพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าคุณอะ เหมือนรักเขา ทำให้เขาทรมานว้าวุ่นใจ คิดถึงคุณรักคุณด้วยความดีของคุณ เทพพระอังคาร พลังงานของคุณก็มีเทพพระอังคาร เขาจะเอาชนะใจคุณ มีเป้าหมายในชีวิต เฉลิมฉลอง ความสุขความสำเร็จสมหวัง เนี่ย ความสำเร็จเกิดขึ้นนะตอนนี้เขารักคิดถึงรักนี้จะสมหวังอยู่ใกล้คุณแล้วเหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์อะ สดชื่นจิตใจก็สว่างไสวเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญด้วยความดีของคุณ ความรักของคุณที่มีให้เขา แล้วเขาจะมอบรักที่ดีให้คุณ หรือในตอนนี้เขาว่าตัวเขาเองอะเขาไม่มีเหตุผลในเรื่องความรัก เมื่ออยู่เหมือนหึงหวง ห่วง เวลาอยู่ใกล้กัน เวลาไกลกันก็แบบไม่มีเหตุผลเกิดขึ้นกับเขาอะ แต่เขารักคุณคิดถึงคุณทรมานใจ โดยไม่มีเหตุผลกับเขา ว่าทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมต้องรักคุณคิดถึงคุณมาก อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข ยังมีอุปสรรคต้องหาทางออก หาทางออกยังไม่ได้ ได้แต่ว้าวุ่นทรมานเนี่ย ด้วยความอดทนรอบคอบหาทางออกได้ พระทักษะ ด้วยความอดทนนะ เพราะเป็นนี้ความอดทน ความรับผิดชอบ และวางแผนชีวิตคิดค่อยแก้ไข เขากำลังหาทางออก สัจธรรม ความรักทำให้มีความทุกข์ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ทุกอย่าง อยู่ที่เหมือนสัจธรรมอะความไม่เที่ยงแท้เป็นวัฏสงสารหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงได้มีทุกข์มีสุขมีดีมีร้าย รักด้วยความเข้าใจรักด้วยเหตุผล รักเพื่อให้คนรักมีความสุข เนี่ยเขาเขามอบรักที่ดีให้คุณด้วยความดีของคุณด้วยเนี่ย ทำให้เขารักคุณคิดถึงคุณ ด้วยสัจธรรมเข้าใจ ชีวิตต้องผัดพรากไกลห่างต้องมีอุปสรรคขวากหนาม ด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจให้กันและกัน ใต้สำรับเขา พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ หมายเลขแปดหรือไม่ก็เกิดราศีกรกฎหรือเกิดเดือนกรกฎาคม ต้องการหาทางออกที่รวดเร็วอึดอัดหาทางออกไม่ได้ว้าวุ่นใจมากไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวาต้องการหาทางออกที่รวดเร็วมีคนมาช่วยเหลือแต่อยู่ที่ตัวเขานะเป็นระยะชั่วคราวแล้วเขาจะหาทางออกได้ในการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคงและมีสติของเขา น่ะเพราะใบแรกเขามั่นคงอะ พระวิษณุกรรมอะอดทนมั่นคงสร้างบ้านสร้างครอบครัวที่อบอุ่น สมหวังพระโคนนทิส่องมองคุณ แล้วเขาเชื่อมั่นในความรักให้กันด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจแอบรักแอบส่องแอบมองคุณ แล้วเขาด้วยความอดทนของเขานะ จะสมหวังได้รับผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่าที่เขาอดทนไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตความรัก สมหวัง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลขสามสิบหกหมายเลขสองหมายเลขแปดหมายเลขสี่หมายเลขสามหมายเลขสิบเจ็ด หรือไม่ก็เกิดวันอังคารหรือไม่ก็เกิดปีเถาะหรือไม่ก็เกิดปีมะแมหรือไม่ก็เกิด ปีฉลู ทรมานว้าวุ่นใจรักคุณคิดถึงคุณมาก เรามาดูความรักของเขา ฟังความรู้สึกที่แท้จริงภายในจากหัวใจเขา ที่มีอยู่ในหัวใจเขาอะคิดรู้สึกอย่างไรความรัก เป็นอย่างไร ไปกับกระแส ไปกับสถานการณ์ความรัก เขารักคิดถึงคุณ โดยเหมือน ไปตามความรู้สึกเขาอะว่าตอนนี้รักคุณ โดยที่ไม่ต่อต้าน ด้วยเหตุและผลแล้วอย่างไร เส้นเขตแดน ระหว่างคุณกับเขายังมีเขตแดน หรือเขาเองก็เป็นคนที่เหมือนตั้งเขตแดนเอาไว้นะคนที่เข้าหาเข้าถึงเขาได้ยากเขารักและคิดถึงคุณเขารักใครแล้วก็จะมั่นคง เขาจะทำลายเขตแดนระหว่างคุณกับเขา เอาชนะใจคุณ ธรรมชาติ ความร่มรื่น รักที่สดชื่น สดใส สวยงามนะ หัวใจเขามีคุณมีความรัก กลยุทธ์ เขาจะหาวิธีแก้ไขด้วยสติปัญญาความสามารถเนี่ย มีกลยุทธ์วิธีที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาแก้ไขนำรักที่มั่นคงที่ดีมาให้คุณในหัวใจเขานะร่มเย็นเหมือนสายน้ำไหลไปกับสายน้ำ ความรักที่สดชื่น ร่มเย็น เรามาดูพลังงานความรักคุณเป็นอย่างไร ความรู้สึกที่แท้จริงภายในหัวใจคุณ หรือควรจะทำอย่างไร ไพ่จะบอกว่า เงินงาน เงินและงานต้องประสบผลสำเร็จ หัวใจคุณมีเงินและงาน มาพร้อมเงิน การเปรียบเทียบ ดูคุณจะเลือกแล้วรอการตัดสินใจ ต้องดีพร้อม ต้องเหมาะสมสำหรับคุณ แล้วอย่างไรอีก คุณเหมือนตัดสินใจอยู่ที่คุณเลือก คุณตัดสินใจนะ ไพ่ก็ย้ำซ้ำเนี่ย เปรียบเทียบ ใช้เหตุและผลที่จะเลือกความรัก ต้องดีพร้อม ต้องเหมาะสม คาดหวังไว้สูงและสมบูรณ์แบบได้ดังที่คุณคิด คุณต้องการน่ะ จุดเริ่มต้นของความรัก แต่คุณก็มีความรัก เหมือนไม่ว่าคุณจะมีกฎเกณฑ์ มีเงื่อนไขเปรียบเทียบอย่างไรน่ะ คุณก็จะพบรัก มีความรัก พบรัก แล้วคุณกำลังอยู่ในห้วงแห่งความรัก ใต้สำรับคุณ บุคคลแห่งโชคชะตา เนี่ย ระหว่างคุณกับคนที่เขารักคุณเนี่ย เป็นโชคชะตา ได้มาพบเจอกัน เป็นคู่กัน แล้วคุณจะพบเจอคนที่ด้วยโชคชะตา ไม่ว่าจะพลัดพรากไกลห่าง ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามอย่างไร ในที่สุดก็มาเป็นคู่กัน ไม่ว่าคุณจะเลือก ไม่ว่าคุณจะไม่ตัดสินใจในที่สุดคุณก็จะรักเขาเนี่ย แล้วก็จะมีพบจุดเริ่มต้นของความรัก เพราะด้ายแดงเนี่ยผูกมัดคุณไว้กับคนที่เขารักคุณ คุณรักเขาเป็นคู่กัน เป็นโชคชะตาได้มาพบเจอ แต่ตอนนี้เขารักและคิดถึงคุณสุดหัวใจ รักและคิดถึงคุณมากนะ เขากำลังทรมาน ทรมานว้าวุ่นใจเพราะรักคุณคิดถึงคุณมากๆในตอนนี้ แต่ทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือก และในที่สุดคุณจะเลือกเป็นคู่อะ เพราะเป็นโชคชะตาได้มาพบเจอ แบบคาดไม่ถึงนะ เพราะพลังงานของคุณก็คาดไม่ถึง ฟุกๆเหตุการณ์ดีๆ พบรักแบบคาดไม่ถึง สมหวังแบบคาดไม่ถึง อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ